ทดสอบกระบอกไล่นกนะครับ อันนี้เป็นแบบหัวจุดไฟฟ้านะ ยังไม่ได้ต่อกาวยังไม่ได้ยิงริเวตนะครับผมไม่รู้จะยิงต่อเนื่องได้กี่นัดนะ แต่เดี๋ยวจะลองดูนะครับจะพยายามยิงให้ถึง20นัดนะ1 2 3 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 6 1 2 3 7 เยี่ยมนะ1 2 3 8 1 2 3 9 1 2 3 10 11แก๊สจะหมดแล้วมั้ง1 2 3 2แก๊สน่าจะหมดแล้ว1 2 3 3 1 2 3 4 1 2 3 1 2 3แก๊สจะหมดละ1 2 1 2 3 7แก๊สจะหมดแล้วครับแก๊สหมดแล้ว โอ้ร้อนกันนะเนี่ย1 2 3ต่ออีกหน่อย1 2 3 1 2 3 2 1 2 3 3 1 2 3 4 หนึ่ง สอง สาม หลวมหลวมหลวม หนึ่ง สอง สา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 ม เก้า แก๊สจะหมดละ หนึ่ง สอง สาม พอแล้ว ร้อน